เทคโนโลยีอวกาศมีประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ การนำมาใช้ให้เกิดคุณค่า คือภารกิจขององค์กร สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน หรือ GISTDA คือผู้บุกเบิกและพัฒนาเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศจากอวกาศ เพื่อบริการข้อมูลที่มีความสำคัญต่อการวิจัยและพัฒนาในโครงการต่างๆ เพื่อประโยชน์ของประชาชน สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศเป็นหน่วยงานของรัฐในรูปแบบองค์การมหาชน ในกำกับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีศูนย์ปฏิบัติงานหลักที่ ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แจ้งวัฒนะ ศูนย์ฝึกอบรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ บางเขน สถานีรับสัญญาณดาวเทียม ลาดกระบัง สถานีควบคุมและรับสัญญาณดาวเทียมไทยโชติ ศรีราชา โดย GISTDA มีภารกิจดังนี้ ควบคุมดาวเทียมไทยโชติ รับสัญญาณโดยตรงจากดาวเทียมสำรวจโลก จัดเก็บในลักษณะคลังข้อมูลขนาดใหญ่ ผลิตและบริการข้อมูลสารสนเทศ ประยุกต์ข้อมูลในด้านต่างๆ รวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากอวกาศและภูมิสารสนเทศ เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ให้แก่บุคคลภายนอก ข้อมูลภูมิสารสนเทศเหล่านี้ ได้จากการถ่ายภาพจากดาวเทียมไทยโชติ ซึ่งเป็นดาวเทียมสำรวจทรัพยากรดวงแรกของไทย ดาวเทียมไทยโชติมีระบบบันทึกภาพสองระบบคือ Panchromatic และ Multispectral และ GISTDA ยังให้บริการภาพจากดาวเทียมดวงอื่นๆ ทั่วโลก นอกจากการทำงานของดาวเทียมแล้ว การปฏิบัติงานภาคพื้นดินก็มีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่ง โดยสถานีภาคพื้นดินมีสองแห่งคือ สถานีควบคุมดาวเทียมและรับสัญญาณดาวเทียม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นสถานีที่ควบคุมดาวเทียมไทยโชติและรับสัญญาณดาวเทียมดวงอื่นๆ และสถานีเขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร ทำหน้าที่เป็น Backup Site และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของข้อมูลดาวเทียม ยังมีการทำงานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆ เช่น สถานีเรดาร์ชายฝั่ง ที่จับความเคลื่อนไหวของคลื่นเพื่อการเตือนภัยทางทะเล กล้องเลดี้บักซึ่งบันทึกภาพได้ สามร้อยหกสิบ องศา ยู เอ วี เพื่อสำรวจและถ่ายภาพทางอากาศ รถปฏิบัติการเคลื่อนที่เพื่อการสำรวจและจัดเก็บข้อมูลภาคสนาม คุณประโยชน์จากข้อมูลภูมิสารสนเทศมีมากมายหลายด้าน อาทิ ด้านทรัพยากรธรรมชาติ ด้านการเกษตร ด้านภัยพิบัติ ด้านผังเมือง ด้านความมั่นคง ด้านการทำแผนที่ และนอกจากนั้น GISTDA ยังมีการพัฒนาองค์ความรู้ และสร้างความตระหนักทางด้านเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศให้กับเยาวชนและบุคคลภายนอก รวมทั้งพัฒนาความร่วมมือเชิงวิชาการกับต่างประเทศ อีกทั้งยังมีอุทยานรังสรรค์นวัตกรรมอวกาศ เพื่อเป็นศูนย์กลางความร่วมมือในด้านงานวิจัย และพัฒนานวัตกรรมด้านเทคโนโลยีอวกาศแห่งอนาคต สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพรูปแบบการใช้งานภูมิสารสนเทศที่ครอบคลุมและหลากหลาย รวมทั้งวิจัยค้นคว้าเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อนำข้อมูลภูมิสารสนเทศจากอวกาศที่มีคุณค่ามหาศาล มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อมวลมนุษยชาติ